นี่คือคาเฟ่สุด cute ที่เหมือนหลุดเข้าไปในบ้านโพรงกระต่ายเลยค่ะ มีน้องกระต่ายสุดน่ารักคอยต้อนรับอยู่ด้วย feel good สุดๆ และที่นี่คือ Rabbit Cafe คาเฟ่สุด cute ในโรงแรม Hotel Labaris เขาใหญ่นะคะ แค่ก้าวแรกที่มาถึงก็ลืมทุกความวุ่นวายไปได้เลย เพราะที่นี่มีแต่ความน่ารักสดใสเต็มไปหมด ตัวคาเฟ่โอบล้อมไปด้วยสวนสวยและต้นไม้น้อยใหญ่สุดร่มรื่น บรรยากาศสงบอบอุ่น มีน้องกระต่ายแสนน่ารักวิ่งเล่นไปมาอยู่รอบสวน feel good มากๆค่ะ แถมยังมีมุมสวยๆให้ได้ถ่ายรูปเช็คอินกันแบบฉ่ำๆสาย hop สายคอนเทนต์มาแล้วต้อง love แน่นอน และตอนนี้ที่คาเฟ่เขาก็ออกเมนูใหม่นะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยค่ะ อย่างวานิลาคัสตาร์ดครัวซองที่ top มาด้วยผลไม้สดเนี่ย นอกจากหน้าตาจะสวยงามแล้วยังอร่อยมากๆค่ะ ต่อกันด้วยเมนูยอดฮิตอย่างชิโอะปังนะคะ ทานแล้วกรอบนอกนุ่มในหอมเนยสุดๆ เราสั่งมาทานคู่กับลาเต้ร้อนค่ะ อร่อยละมุนจนอยากสั่งเพิ่มเลย และนี่คือ plain Swiss Mulberry นะคะ ข้างในจะเป็นแยมมัลเบอรี่ที่หอมหวานอมเปรี้ยวนิดๆ อร่อยลงตัวมากๆค่ะ ส่วนเครื่องดื่มนอกจากลาเต้ร้อนแล้ววันนี้ยังสั่ง orange matcha แล้วก็ midnight rose มาด้วยนะคะ สดชื่นมากๆ เหมาะกับสั่งมานั่งดื่มในสวนสุดๆ ค่ะ และที่คาเฟ่ยังมีที่ชาร์จแบตรถไฟฟ้าด้วยนะคะสำหรับนักเดินทางคนไหนที่ไม่ได้พักที่ Hotel Labaris ก็สามารถมานั่งพักที่คาเฟ่และชาร์จแบตได้ค่ะ ใครมีแผนมาเที่ยวเขาใหญ่ save ร้าน Rabbit Cafe เก็บไว้เลยนะคะ คาเฟ่น่ารักบรรยากาศดีขนมและเครื่องดื่มอร่อยมุมถ่ายรูปเยอะ เป็นหมุดหมายที่มาเขาใหญ่แล้วห้ามพลาดเลย